สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันโลก กับผมนายศิวนากรเพนี
ดิฉันนางสาวสุจินทราเด็กลม
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมหาสมุทรเป็นกรด
โดยทั่วไปแล้วมหาสมุทรจะมีค่า pH ประมาณ 8.0 ถึง 8.1 ซึ่งมีค่าความเป็นด่างเล็กน้อย ปรากฏการณ์ทะเลกรดทำให้น้ำทะเลในมหาสมุทรมีความเป็นกรดมากขึ้นเกิดขึ้นจากสองสาเหตุ 1. เกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
ที่เพิ่มสูงขึ้นในชั้นบรรยากาศ อย่างรวดเร็วได้ทำละลายกับน้ำทะเลในมหาสมุทรทำให้มีค่าความเป็นกรดมากขึ้น 2. อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้น้ำทะเลดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกดูดซับในระดับน้ำทะเลลึกลอยตัวสูงขึ้นมาใกล้ระดับพื้นผิวน้ำทะเล ส่งผลกระทบต่อแนวปะการังซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและพืชต่างๆ ถูกทำลาย และเมื่อแพลงก์ตอนและสัตว์น้ำเหล่านี้ไม่มีแนวปะการังให้ขยายพันธุ์ ย่อมส่งผลกระทบต่อระบบห่วงโซ่อาหาร และการลดลงของประชากรสัตว์น้ำในทะเล อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อการประมงของมนุษย์อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันนะคะ การที่รัฐบาลประเทศต่างๆ ร่วมลงนามรับรองสนธิสัญญาทะเลหลวง ณ ที่ประชุมองค์การสหประชาชาติ เพราะหากมีการตกลงสนธิสัญญาที่แข็งแกร่ง ก็สามารถปูทางไปสู่การสร้างเครือข่ายเขตคุ้มครองระบบนิเวศทางทะเล ซึ่งกำหนดให้พื้นที่ที่มหาสมุทรอย่างน้อย 30%เป็นพื้นที่คุ้มครอง และจำกัดกิจกรรมที่ส่งผลต่อระบบนิเวศ ภายในปีพ.ศ. 2573 การป้องกันที่ดีเราสามารถทำกันได้คือ การประกาศเขตคุ้มครองดังกล่าวจะช่วยให้มหาสมุทรและสิ่งมีชีวิตทางท้องทะเลได้ฟื้นตัวกลับมา และชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่ให้รุนแรงและรวดเร็วดังเช่นปัจจุบัน ลดภาวะโลกร้อน ลดการเกิดมลพิษทางน้ำ ไม่ทำการประมงเกินขนาด นอกจากจะป้องกันเรื่องมหาสมุทรแล้ว ยังช่วยป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ